ห้องวีอยู่บ้านใหญ่
รู้เรื่อง
บ้านเล็กคุมเครื่อง
โอ้ตัวใหม่อ่ะไอตัวเป๋ๆอ่ะ
รู้เรื่อง
เออเดียโนเหรอ
ไปบ้านใหญ่ใช่ขึ้นบ้านใหญ่ไปแล้ว ผมเห็นคนยืนหน้าชนกำแพงอยู่ใครไม่รู้
มันไม่ไล่ผมเลย
ก็ปรับหน้าจออยู่
มันเดินบ้านเล็กอะ
บ้านเล็กเครื่องมันล็อกน่าจะไปหาคน เอ้ยโบทางเครื่องไอ้ตรง ระหว่างแมสเนี่ยมันไม่ล็อกนะ
ผมปั่นซ้ายบน
ไม่มีเจ้า
ที่ปั่นล่างกลาง
เจ็ดออร่าหรือเปล่า มีคนปั่นระเบิดครับ
เสาขาวเสาขาว
ใครยิง ยังไม่ได้แขวนใครเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้แย่แล้ว
มันตามทอม ไม่ตามละมันหาโบ กลับมา เฮ้ย โอเคตามทอมละ
ไม่จริง
เอ้า อะไรของมันวะจริงเอ้า
เฮ้อโอ้ ความ เพื่อนมาทำอะไรตรงนี้ โอ้ บังก็ไม่บังให้หน่อยสักรอบหนึ่งเตเปิล ขาวไหมไม่รู้ไม่ขาวมั้ง
ไม่ ขาวไม่ขาวไม่มีขาว
เดินไปแล้วเดินไปฝั่งมันเสร็จอ่ะ
ปั่นเสร็จแล้วติด เออเออหัวม่วงม่วง
หัวม่วงฮะ ข้างหลัง
มันมาแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์
ปัดมาเลย
มันจะว้าไปบ้านเล็ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยโหยเข็มกูยังไม่เต็มเลย โอ้ยเสียดาย จบแล้ว โอ้ แล้วมีอยู่อันเดียวด้วย อืม
อืม
มันกลับมา ไล่ทอมอยู่ไล่ทอมอยู่ โอ้ อย่างตึง เพื่อมันทำอะไร บางก็ไม่บางให้คนอื่นเขา บนบ้านใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใช่บ้านใหญ่หรือเปล่า ยังไม่ได้ไป มันไปทางไหนไปทางไหน
เดินไปทางที่จอดรถ เดินไปนะเราไม่ได้วาร์ป
มีคนอยู่ใกล้ไหม
มี ไอตัวนี้โยนหัวไม่ค่อยแม่น เน้นเดินตี มันซ้ำเลยแล้วมันซ้ำเลย
นี่เราก็ ตีเฟสได้สองเครื่องนี่มันก็ยังได้รอบ ไอ้ทอมจะตาย
เอามาเหอะ
ไอ้ทอมจะตาย ขึ้นบ้านใหญ่บอกนะ
ขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแย่
อ้าว
ไม่ตามเหรอ
ไอ้นี่มันมาจากไหนวะ
โอ้ยโดดติด
ไม่ตามแม่งวาร์ปจู่ๆแม่งอยากจะวาร์ปก็วาร์ป
อยู่กับเพื่อนบนบ้านใหญ่ มาไงวะไปเลย
ฮะ หลบพ้นแล้วนะตัวอะไรอ่ะ
สะเก็ดสะเก็ดตัวสะเก็ดเหรอ เอ้า สะเก็ดบอลลูน อุ้ย
ไอ้เซเบิลมันวิ่งไปปะ
มันเอาเต้ยไปแขวนไว้ไหนวะ
มึงไงบ้านเล็ก
อ๋อแม่งมองไม่ได้มองนั้นมองไม่เห็น กูล่างเงามึงเยอะเกิน เอาอีกเฮ้ยกดผิด
ถึงไหมอะถึงน้องไหม
ต้องวิ่งไปดึงเต้ยละ
เพื่อนโดดลงไปเจอมันแน่เลย
แม่งล้มใกล้ด้วย ชิบหายแล้ว ไอสัตว์วิ่งเลยไม้ ขึ้นบ้านใหญ่ดีกว่า น่าจะน่าเล่นว่ะ
ไม่มีใครอยู่
กระทืบเร็วเหรอ ไม่เอานะทิ้งละ เมื่อไหร่บอกกูไม่ได้ปั่นไฟเลยไอเวนตะไลนี่ก็ไล่กูไม่เลิกเลย
โอ้ตายยากแล้วตัวไม่พุ่งไอ้เหี้ย
game ช่วยน้องได้
ทำไมหลอดมันลดไวจังหรือคิดไปเองวะ
<laughs>
โอ้ยมาเลย
มันซ้ำเตยเลย แต่ยากคนหนึ่งสเต็ป นี่ก็ทิ้งร่างเงาเลี่ยร่านยิงนะมึงนี่ เอาออกไป
ใช้โดยที่เปลืองมาก
รีบปั่นไฟแล้วรีบต้องรีบปั่นไฟ
โอ้โหวิ่งติดแล้วติดอีกสุดยอด
ปั่นอยู่ไหนวะเพื่อน
มีไม่ทันเดียว
อันนี้คือโมโหตัวเองหรือว่าไง
โอ้กูตายแล้วกูแต
เออ หาเครื่อง
จุกเด็กบ้านใหญ่
ก
เอาวิ่งหาเครื่องอยู่เครื่องอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยฝั่งบ้านเล็กอะ
มีเครื่องฝันมาเล็กสองเครื่อง
เต้ยอยู่ไหนหลังบ้านใหญ่เหรอ
ใช่ใช่
มึงไม่เห็นเต้ยใช่ไหม
อยู่
โอเค
ไม่เห็นมันเดินไปแล้ว
ที่หาเครื่องเพื่อนไม่เจอวะ
อยู่ฝั่งบ้านเล็กนั่นแหละฝั่งนี้มันเครื่องติดหมดแล้ว
แม่เล็กสองเครื่อง
เบยไปโบไปมองฆาตกรหน่อยแบบหลอดจะหมดแล้วนะ
เนี่ยตรงซากไม้นี่ว่ะ
เฮ้ย เพื่อนปั่นในบ้านฟ้าไว้มันโดนไล่ ตามเครื่องให้เพื่อนอยู่
ได้นะแยกปัดร้อน
ที่อะไรวะมาตกใจหมด
โดยเพื่อนวิ่งมาแย่แล้ว ตามเพื่อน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 
สเตเบิล มันยังล้มได้อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันยังไม่ตาย
กลับมากลับมา
เหมือนจะกลับไปอุ้มเพื่อน ไม่เป็นไร ตามเครื่องอีก
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
ไอ้เหี้ยเสาขาว
ฮะ
โอ้ยแล้วเพิ่งมาใช้ตอนนี้ด้วยนะ
ว้าย
<laughs>
มาเดะสัตว์
ดูดิ
กำลังวิ่งกลับไปซ้ำเครื่องบ้านเล็ก
ตีกูดิมึงต้องตีเท่านั้นเออมึงต้องตีเท่านั้นมึงต้องตีเท่านั้น ส่วนเพื่อนต้องปั่นเท่านั้นนะมันไล่ยาวครับมันไล่ยาว เดบเบิลรีบโดดไปอีกเวน
ประตูอยู่บ้านเล็กเลย
โอเคกลับไปนะกลับไปบ้านเล็ก
มาแล้ว
มันรู้ว่าลากออก เดี๋ยวฮิวเพื่อนกัน เดี๋ยวไปช่วยป่วน จริงๆกูว่ามีอะดรีนาลีนนะเพื่อนมึงไม่ต้องฮิวกูก็ได้
ต้องลากออกบ้านเล็กอ่ะรอซ้
ลากไปทางบ้านใหญ่
ลากออกอยู่
โอเคพี่ตามเครื่องให้ เสร็จนะเครื่องนี้เสร็จ
โดนแอคหนึ่งอ่ะ
สวย
ำน้องจะตาย
ไม่ตายอะดรีนาลีนช่วยชีวิตแล้ว กลับมาโบ้มันกลับมามันกลับมา
เชี่ยละ
นี่ลากให้มันได้ตามนี่โอเคตามนี่
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
ประตูมันใกล้กัน
หกสิบหกสิบหกสิบใช่ประตูอยู่ฝั่งเดียวกันเลย
มึงจะบังกูสิ โดดไป
มามามา บ้านเล็กบ้านเล็ก
กำลังจะหาทางไปนะ
ขวาบน
ทำพังร่างเงามันก่อน
มันวิ่งตามยับเลย อยู่กลาง โอ้ยมันวาร์ปดักไปไม่ได้
ขวาบนก็เปิดเสร็จแล้ว
ไปฮิวรอดึงฮิวรอโคบี้กัน
ไม่พี่โดดแล้วตามมาผมบอกให้ ตรงไป
อยู่ไหนวะ
สวยสวยสวยโบออกเลย
อยู่อีกประตูหนึ่งกันใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ออกหมดเราหมดเราหมด
เย้
ได้อีกตาหนึ่งผมไปแล้ว
โอเคโอเค
โอเค